สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยไทยนะคะ หวยไทยงวดที่แล้วเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะ แอดให้แปดหนึ่งหนึ่งนะคะ ที่ว่าเป็นเลขแม่โทรมาบอกนะคะ บ่ายสอง ได้มาแล้วค่ะ ทุกคนได้มา แอดก็รีบอัดคลิปให้ทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ลงเลขดับไปนะคะ ลงเลขดับหวยไทยไป หวยคือมาจังซี่เนาะ บาดนี้ หรือจะยังไง บอกว่าพิจารณากันดูเด้อทุกคน พอแอดให้ดับเก้า หวยเพิ่นคือมีเก้าบาดนี้ เอ้า ใครไม่สนเลขดับ เอ้า ติดไว้ก่อนซะก่อนเลขดับ งวดนี้ซื้อนำเพิ่นซะก่อนจักห้าบาทสิบบาทจ้ะ ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ จักบนหรือล่างก็ลองกันไว้นะคะ ทุกคน หวยถือว่าเป็นหวยเป็นเลขสวยเลยนะคะ มาแล้วค่ะ แอดได้มาแล้วนะคะ เอาพูดอยู่นี่แหละค่ะ มันครบสิบนาทีนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งนะคะ งวดก่อนที่แอดได้มาบ่ายสองเนาะค่ะ หลายๆท่านก็อาจจะหมานจะเฮง หลายๆท่านก็อาจจะพลาดจะพลั้งงวดนี้ งวดที่ผ่านมาแม่บอกว่าเขาได้พันห้าเลยที่ทุกคนได้พันห้า โอ้ย ถือว่า แต่สำหรับแอดถือว่ายังได้หน่อยเด้อ เพิ่นหาหม่องซื้อบ่ได้ว่าซั่น อัน อันนี้ญาติๆเขาได้กันนะคะ เจ้าของเลขเขาก็คงจะได้เยอะเลยค่ะทุกคน เออ ทั้งกรุงเทพเพิ่นว่าเลขทั้งกรุงเทพค่ะ ภาษากลางก็คือเลขมาจากกรุงเทพนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ เอาตรงใจใครถูกใจใครก็พิจารณากันดูนะคะ ไม่นี้ไม่รู้ว่างวดนี้จะจะยังไงกันเนาะ ไม่รู้ว่างวดนี้จะยังไงกัน แต่เขาก็พาเขาก็เขาก็เล่นกันตัวละพันพันพันแค่นี้นะคะ พันห้าอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าได้พันห้าแม่ว่างวดก่อนนี่ อันญาติญาติเขาเนาะเนาะได้พันห้า เพิ่นว่าเขาได้พันห้าว่าซั่น โอ้ย พันห้านี่ก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยเด้เนาะ พันห้าเขาได้สองตัวน่ะพันห้าอยู่บ้านไม่อั้นนะคะ เขาได้แปดหนึ่งกันพี่น้องเอ้ย หวยตัวเดียวตัวละพันเป็นข้อยข้อยก็ซื้อได้หมด ลงทุนสามสี่พันได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนว้า ตัวเดียวหวยตัวเดียว แต่ว่างวดนี้น่ะสิมันสิกลับหัวบ่ พิจารณากันเบิ่งทอทุกคนบอกอ้าวหวยมีหกมีเก้าแน่นอนแน่นอนค่ะ ตรงกับเลขดับเลยค่ะ ตรงกับเลขดับเลยค่ะทุกคน แม่โทรมาบอกเมื่อแม่โทรแอดโทรไปถามเลยจ้ะแอดโทรถามว่างลงหวยไอ้นี่เสร็จนะคะ ลงคลิปลงคลิปไอ้นี่เสร็จก็โทรไปถามพอดีนะคะ โทรไปถาม อยากรู้น่ะนะว่าเพิ่นว่างบ่จั่งใดเนาะ ได้มาแล้วบ่ได้ยินเขาโสกันแล้วบ่ คือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจบอกนะทุกคน <laughs> เขาก็บ่ได้ตั้งใจบอกเด้ ขออนุญาตเด้อถ้าเจ้าของเลขเพิ่นมาเห็น <laughs> เขาก็ไม่ได้ตั้งใจบอกนะคะทุกคน พ่อได้ยินค่ะ พ่อได้ยินเขาโสกัน งวดนี้ก็ได้ยินอีกแล้วค่ะ อัน พ่อแอดเฮ็ดงานอยู่เนาะ เขามาโสกัน งวดนี้เขาก็โสกันอีกแล้วจ้ะ พ่อก็เลยมาบอกแม่ แม่ก็เลยมาบอกแอด แอดก็เลยเอามาบอก เอฟ ซี เนาะ ถ้าเจ้าของเลขมาเห็นนะจ๊ะ ถ้าเจ้าของเลขมาเห็นก็ขออนุญาตเด้อจ้ะ แอดก็ไม่รู้ว่าจะใช่ตัวเดียวกันไหมนะคะ ถ้าเป็นถ้าเจ้าของเลขเพิ่นมาเห็นก็ขออภัยเลยเด้อจ้ะ หนูเอามาลงแบ่งปัน เอฟ ซี เด้อว่าซั่น <laughs> เอามาดูกันนะคะ ทุกคนงวดก่อนให้แปดหนึ่งหนึ่งนี่เนาะ มาดูงวดนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านก็รอคอยนะคะ มาแล้วค่ะ เลขหามอีกแล้วทุกคน เลขถ้ากรุงเทพแล้วงวดก่อนได้พันหาแม่วะ <laughs> แอดก็เขียนแอดก็ซื้อได้ซื้อคือไม้บรรทัด งวดนี้ให้เจ็ดเก้าเจ็ดค่ะ มาแล้วค่ะ เป็นเลขหามนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดทุกคน อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดหรือเปล่าฮือเอาตัดเล่นกันเอานะคะ ใครที่จะอุ้ยเก้าเจ็ดดิบัตรที่แอดเลยงามอยู่เด้แล้วเป็นหวยที่ออกบ่อยมากค่ะเก้าเจ็ดปีนี้นะคะ แล้วเก้ากับหกนะคะ สงสัยจะดับไม่อยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ของเราเอาพิจารณากันดูค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดว่าสันทางกรุงเทพเพิ่นให้มาว่าสันเขาก็บ่ได้ให้เขาก็บ่ได้บอกดอกค่ะ เขาโซกันพอแอดหั้นได้ยินเนาะพอแอดไปเฮ็ดงานเนาะพอแอดได้ยินเพิ่นก็เอามาบอกแม่แม่ก็มาบอก <laughs> แม่ก็มาบอกแอดแอดก็มาบอก เอฟ ซี จะได้มาแล้วจ้ะถ้าเจ้าของเลขนะคะ เจ้าของเลขมาเห็นก็ขออภัยเด้อจ้ะแอดเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี เอาเพิ่นโซกันอยู่อั่นโซภาษาบ้านเราก็บ่ถึกก็โซกันเสียงดังก็เว้ากันเนาะโอ๊ยมาแล้วตัวนี้ตัวนี้เด้อเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้ปิดบังหยังเดะล่ะจ้ะอืมเขาก็ไม่ได้ปิดบังเดะล่ะค่ะ <laughs> เพิ่นก็บ่ว่าตั่วเนาะงวดว่าหั้นเพิ่นก็โซจั่งซี้ล่ะไผเพิ่นก็สิว่าบ่ได้บอกไผเดะไผได้ยินก็สิดวงไผดวงมันตั่วจั่งซั้นแอดก็เอามาบอกทุกคนนี่ล่ะจ้ะแบ่งปันกันเนาะสิได้บุญเนาะถ้าเจ้าของเลขมาเห็นก็นี่ล่ะจ้ะได้บุญไปนำกันเด้อจ้ะ <laughs> ถ้าเจ้าของเลขมาเห็นขออนุญาตเลยจ้ะแอดบ่รู้ว่าตัวเดียวกันบ่เด้อจ้ะ <laughs> เจ็ดเก้าเจ็ดนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดได้มาแล้วนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะเอาพิจารณากันดูนะคะ โอ้ได้มาแต่เนิ่นๆเลยก็ดีนะคะงวดก่อนก็คงจะได้มาประมาณนี้หรือเปล่านะคะ แต่เขาสู้กันเนาะไปค่ะเขาบอกเขาบอกให้ญาติๆเขาอะค่ะ ไปซื้อนะคะเขาก็โทรมาบอกมาย้ำกันอีกเทื่อนึงเขาบอกว่าทางกรุงเทพเขาก็ซื้อบ่ได้ถ้าว่าเจ้านี้ปล่อยเพิ่นว่าเพิ่นซื้อบ่ได้โอ้ยจะเป็นหวยมาแต่ไสเลยคือสมาแม่นแท้เขาได้กันมาหลายงวดแล้วทุกคนดวงเราบ่มี เห็นไหมงวดก่อนนี่แอดก็ยังบอกว่าถ้าถ้าถ้าออกมาแอดก็คงไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆค่ะแปดหนึ่งหวยสวยนี่งวดนี้หวยก็มีแค่สองตัวอีกนะคะเก้ากับเจ็ดงวดก่อนให้แปดหนึ่งหนึ่งงวดนี้ให้เจ็ดเก้าเจ็ดสิเป็นจังไหนทุกคนพิจารณากันดูเด้อค่ะงามคักว่ะงามอยู่เด้เฮ้ยเนาะเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะทุกคนเจ็ดเก้าเจ็ด หรือจะเป็นเจ็ดเจ็ดบ่หวยไม่เบิ้ลนานแล้วนะคะทุกคน เอาพิจารณากันดูเด้อ ถ้าชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ งวดก่อนเพิ่นได้พันห้าแม่บอกว่าเขาไม่ซื้อเกินนี้นะคะ ไม่ซื้อหนึ่งเกินหนึ่งพันพันห้านะคะ เขาก็สียานกัน แต่ว่าถือว่าเลขน้อยตัวเลยนะคะ น้อยตัวเลยไม่เหมือนสูตรพวกเราเนาะ สูตรแอดอย่างนี้สิบหกสิบเจ็ดหางนะคะ ก็น่าถือว่าน่าน่าสนใจอยู่ค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดแอดก็จะไปหาซื้อไว้นะคะ ซื้อฉลากไว้นะคะ เผื่อได้รางวัล รางวัลที่หนึ่งแล้ว อ่านี่แหละค่ะได้มาแล้วนะคะ ก็ขอให้มานขอให้เฮงนะคะเขาได้กันมาหลายงวดแล้ว ทุกคนเราก็มาถึงเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ แต่งวดก่อนก็เฮ้ยกูออกจริงๆเด้อ่ามางวดนี้เจ็ดเก้าเจ็ดค่ะ พิจารณากันดูเลยนะคะ ที่จริงว่าจะลงตอนเย็นนะคะอ่าลงให้ทุกคนดูเลยค่ะแอดกับบ่หวงเนาะแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะแอดก็ว่าแอดสิติดไว้อยู่เด้ล่ะเพราะว่ามันตรงกับเลขบ้านพอดีนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดก็เป็นหวยเป่าเนาะโอ้ไผสิดัดแปลงจั่งใดก็เฮ็ดเอาจ้ะเจ้าของเลขเขาก็ไปแค่นี้ละค่ะ แต่ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักกลับกลับเลขเด้จ้ะเพิ่นก็ตัดเจ็ดเก้าแต่แอดว่าเจ็ดเจ็ดนี่ก็สวยเด้จ้ะเจ็ดเจ็ดเนาะเพราะว่างวดก่อนนี่เขาให้แปดหนึ่งหนึ่งนะคะแปดหนึ่งหนึ่งหวยออกแปดหนึ่งนะคะนี่นี่งวดก่อนให้แปดหนึ่งหนึ่งนะคะหวยออกแปดหวยมีแค่สองตัวเองค่ะแปดหนึ่งอ่ะที่จริงเนาะนี่เนาะอันนี้หวยก็มีแค่สองตัวนะคะทุกคน จะเป็นเจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดเนี่ยตำแหน่งเขาก็นี่แหละค่ะอ่าหวยมันออกอะไรสี่แปดหนึ่งหวยถือว่าตรงๆเลยได้นี่แอดว่านี่นี่แปดหนึ่งเนี่ยถือว่าตรงๆเลยเนาะนี่เนาะนี่เนาะทุกคนโอ้เจ็ดเจ็ดโอกาสออกยากอยู่ทั้งนั้นนี่ค่ะทุกคนดูกันเอาเด้อแม่แม่ป้าป้าลุงลุงนะคะใครที่มาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะได้หมานจะได้เฮงไปด้วยกันนะคะใครซื้อได้ก็จัดค่ะงวดนี้ก็ไม่รู้ท่านเขายังไงหรอกงวดงวดที่ผ่านมาแม่บอกเขาได้พันห้าเขาก็คงจะมั่นใจของเขาแหละค่ะโอ้ซื้อหวยพันหากลับไปกลับมาบนล่างก็สิมั่นใจเปิดเติมนึงละจ้ะจังลงทุนสามสี่พันเอาใครชอบจัดไปเลยจ้ะเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะโอ้ทำมาเจ็ดเก้าสามนี่แอดทุ่มเต็มที่เลยค่ะเราไม่สนดับนะคะทุกคนไม่สนดับไม่รู้จะดับอยู่ไหมนะคะเพราะว่าเพิ่นให้เจ็ดเก้าเจ็ดมานะคะทุกคนบอกแอดจะกลับหัวบอว่าสันส่วนตัวแอดกลับหัวนะคะส่วนตัวแอดไม่ได้ซื้อเยอะนะคะแอดว่าสิลองสักสิบยี่สิบจ้ะแอดว่าสิลองแต่ว่าแอดมักเจ็ดเจ็ดไปกว่าเจ็ดเจ็ดนะคะเพราะว่าหวยไทยแอดแอดยังไม่ได้ทำเลยนะคะไม่รู้เด่นตัวไหนอะไรยังไงนะคะแอดอยากนำแต่หวยลาวจ้ะเพราะว่าหวยไทยทำไวแอดลืมนะคะทุกคนจ้าเห็ดตัวใดไปเนี่ยลืมแอดก็ลงทุกสูตรตามนี้แหละค่ะเสาร์อาทิตย์นะคะส่วนมากแอดจะลงหวยไทยเสาร์อาทิตย์ให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดอีกทีนะคะไม่รู้ว่าจะไลฟ์สดได้ไหมเดี๋ยวจะลองนะคะลองเครื่องของแอดนี่แหละค่ะ โทรศัพท์สามเครื่อง มันน่าจะเป็นที่เครื่องเนี่ยแหละค่ะทุกคน โอ้ยแอดใส่เครื่องอีหยังอะแอดยังใช้เอ่อแอดใช้ ไอ สิบสาม นะคะ แอดยังอยู่ที่ ไอ สิบสาม อยู่เลยนะคะทุกคนบ่ทันได้ไปสิบห้า สิบหกคือเขาดอกจ้ะแอดยังอยู่ที่สิบสามนะคะ ทุกคนก็พิจารณาอยู่ ไอ สิบสามก็มีแต่ว่าสิซื้อคือเครื่องใหม่เนาะแต่ก็เสียดายเงินแอดเว้าอีหลีค่ะแอดเสียดายเงิน มันสี่ห้าหมื่นน่ะแม่ทุกคนมันแอดเสียดายอีหลีจ้ะเดี๋ยวสิไปจั่งใดก็จะสิไปหาเบิ่งเนาะแอดก็ชอบทำเครื่องร่วงบ่อยนะคะ มันก็ใช้งานได้ดีอยู่เดะล่ะ นอกจากช่วงนี้นะคะ มีมีงอแงนิดนึงนะเพราะว่าแอดทำพังบ่อยค่ะ เป็นคนที่ถนอมของไม่ได้เนาะย้านซื้อมาแล้วแบบเฮ็ดพังเฮ็ดเพอีกนั่นแหมเสียดายเงินจ้ะเลยทนใช้อันเก่านี่ล่ะไปก่อนเนาะทนทนดูเอาเด้อจ้ะทุกคนมันก็แพงอีหลีเดะโทรศัพท์อุ้ยเอานี่ค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดจับเบิ่งอ้าวมันก็ไม่ร้อนนะคะหวยบ่แม่นสิไลฟ์สดได้อยู่บ่น้อมื้อแลงเจอกันเด้อทุกคนเจอกัน เดี๋ยว เพิ่นก็บ่น่าสิกลับค่ำเนาะไปกินข้าวกินน้ำเนาะกินข้าวผู้เฒ่าเพิ่นบ่กินข้าวแลงอันนี้ดอก เอานี่ล่ะค่ะ เอาหวยมาฝากค่ะ พูดไร้สาระอะไรไปก็ขออภัยนะคะ ขออภัยทุกคลิปเลยค่ะ เพราะว่าแอดก็พยายามพูดให้มันครบแปดนาทีสิบนาทีก็จักสิเว้าหยังเนาะหวยก็มีสามตัวเจ็ดเก้าเจ็ดจ้ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อจ้ะ